One, two, three, come on!
สวัสดีค่ะ วันนี้จิ๊บนะจ๊ะจะดูดวงความรักให้กับราศีกันย์ทั้งคนที่เป็นโสดและคนที่มีคู่แล้วนะคะ เหมือนเดิมค่ะ อย่าเพิ่งเอาไปตัดสินใจอะไรจนกว่าจะได้ดูดวงส่วนตัวนะคะ เพราะว่าอันนี้มันเป็นภาพรวมมากๆ อาจจะเกิดขึ้นกับคุณ หรือไม่เกิดขึ้นเลยก็เป็นไปได้ด้วยนะคะ แล้วก็ จิ๊บได้เปิดไพ่อธิษฐานไว้แล้วนะคะ เดี๋ยวดูดวงได้เลยไม่ต้องเสียเวลาดูจิ๊บเปิดไพ่มาคนโสดก่อนเลยนะ คนโสดแบบมีคนคุยในเดือนมิถุนายนพ.ศ. 2568 ความสัมพันธ์เป็นอย่างไรบ้างกับคนคุย อบอุ่นค่ะ อบอุ่นมาก มีความสุขมากกับคนคุย เพราะว่าอยู่ในช่วงเวลาปรับตัว ช่วงเวลาปรับตัวไพ่ใบนี้นะ มันแปลว่ากำลังทำความรู้จักว่าเธอชอบอะไรไม่ชอบอะไร กินข้าวกับอะไร อะไรที่ชอบทำอะไรไม่ชอบทำอะไรทำยังไงอะไรอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นเป็นช่วงเวลาแห่งการทำความรู้จักกัน แต่ก็รู้สึกอบอุ่นเหมือนเป็นคนที่อยู่ในครอบครัวเดียวกัน ช่วยเหลือกันได้ take care กันได้นะคะ แล้วก็อีกฝ่ายหนึ่งอาจจะแสดงออกว่าชัดเจนว่าชอบอะไรไม่ชอบอะไรหรือก้าวร้าว แต่อีกฝ่ายหนึ่งอาจจะเป็นคนที่มีเหตุผลมากๆ ใช้เหตุผลมากๆ เพราะฉะนั้นบางครั้งในการคุยกันอาจจะมีความอึดอัดอยู่บ้างเล็กๆน้อยๆ เพราะว่าอีกคนใช้เหตุผล อีกคนนึงไม่อยากยอมเท่าไหร่ แต่ว่าโดยรวมถือว่ามีความสุขและอบอุ่นมาก เพราะว่าไพ่2ใบนี้นะ ซึ่งอยู่ในตำแหน่งที่ใหญ่กว่า ก็คือไพ่ความสัมพันธ์กับไพ่บทสรุป เพราะฉะนั้นถือว่ามีความสุขดีสำหรับคนที่มีคนคุยแล้วนะคะ โสดแบบมีคนคุยราศีกันย์ถือว่าดีค่ะ งั้นมาดูกันต่อคนโสดแบบโสดสนิทนะ ในเดือนมิถุนายนนะ เป็นอย่างไรบ้างนะคะสำหรับราศีกันย์ไพ่บอกแบบนี้โสดแบบโสดสนิทไม่ค่อยมีเวลาค่ะ มีความทรงจำแย่ๆเกี่ยวกับความรักรู้สึกแย่ๆ มีคนพูดถึงความรักของเราที่ไม่ดี หรือพอจะเริ่มรักกับใครก็รู้สึกมีคำพูดที่ไม่ดี รู้สึกเสียใจ รู้สึกว่าฉันต้องเด็ดขาดเกี่ยวกับความรักละ ไม่อยากยุ่งเกี่ยวละ อารมณ์ประมาณนี้ เพราะฉะนั้นเนี่ยคนที่โสด อาจจะรู้สึกว่าไม่อยากมีเวลาให้ความรัก รู้สึกมีความทรงจำที่ไม่ดี รู้สึกว่าเวลามีคนรักเราชอบมีปัญหากับคำพูดของคน เพราะนั้นจึงตัดสินใจว่าเสียใจจังเลยช่างมันไม่เอาแล้วความรักอารมณ์นี้นะคะอ่ะอันนี้สำหรับคนที่ไม่เลือกที่จะมีความรักหรือยังไม่มีความรักเข้ามาก็จะเป็นประมาณนี้เนาะไม่เป็นไรเดี๋ยวก็ถึงคิวเรานะคะไม่งั้นมันจะมีดูดวงคนโสดกับมีคู่ไว้ทำไมนะคะอ่ะงั้นมาดูกันต่อ นะคะว่าแล้วไพ่จะแนะนำว่าคนที่เข้ามาในช่วงนี้สำหรับราศีกันย์เขาหรือเธอคนนั้นมีลักษณะเป็นอย่างไรบ้างนะคะคนที่เข้ามาช่วงนี้ของราศีกันย์ไพ่บอกแบบนี้ค่ะเขาหรือเธอคนนั้นอาจจะเป็นคนที่เกิดในวันจันทร์ถ้าไม่ใช่วันจันทร์เขาหรือเธอคนนั้นอาจจะเป็นคนที่ชอบงานศิลปะชอบสายมู ทำงานเบื้องหลัง ทำงานที่อาร์ตเล็กน้อย หรือไม่ก็ชอบอะไรที่เกี่ยวกับศาสนาความเชื่อ แล้วก็อาจจะทำตัวนิ่งๆ ลึกลับลึกลับไม่ค่อยบอกความรู้สึกจริงๆให้ใครรู้ ก็เป็นไปได้ด้วย และที่สำคัญราชินีพระจันทร์แปลว่าคนที่เจ้าสำอางหรือรูปร่างหน้าตาดี ประมาณนี้นะคะ คนคนนั้นเป็นคนที่มีลักษณะที่ให้คำปรึกษาได้ดี เป็นคนที่คุณรู้สึกว่าปรึกษาแล้วมีความสุข มองโลกในแบบเดียวกัน ทำให้คุณรู้สึกว่าเป้าหมายมันใกล้เคียงกัน แล้วก็ไปด้วยกันได้ดี มีความสุขดี เขาคนนั้นอาจจะมีเรื่องไม่สบายใจอยู่ เศร้าๆ เบื่อๆกับชีวิตอยู่ก็เป็นไปได้ด้วยนะคะ แต่โดยรวมก็ถือว่าดีนะ ดูมีเสน่ห์ดีเหมือนกันนะคะ สำหรับราศีกันที่เป็นโสดนะ คนที่เข้ามา งั้นมาดูกันต่อค่ะว่าแล้วไพ่จะแนะนำว่าราศีกันที่เป็นโสดควรทำอย่างไรบ้างเกี่ยวกับความรัก ไพ่บอกแบบนี้ค่ะว่า ไม่ต้องทำอะไร ไพ่ใบนี้แปลว่าไม่ต้องทำอะไร ปล่อยให้ทุกสิ่งทุกอย่างมันเป็นไปตามที่จะเป็นไปนะคะ แล้วก็ไพ่บอกว่าคุณก็แค่คุยกับคนที่คุณอยากจะคุยมากๆก็ไม่เห็นเป็นไร คุณอาจจะรู้สึกว่าคุณอยู่โดดเดี่ยวเยอะขึ้นในช่วงนี้ อยู่คนเดียวเพิ่มมากขึ้น แต่ก็ไม่เป็นไรเลย เพราะคุณเป็นคนดี เป็นคนที่ใครๆก็เห็น แล้วก็รู้สึกได้ถึงความจริงใจของคุณอยู่แล้ว ไม่ต้องห่วงเลยในเรื่องของความรักนะคะ ไพ่บอกแบบนี้ค่ะ แล้วก็คุณก็เป็นคนที่ตรงสเปคตรงใจใครหลายๆคน หรือคุณอาจจะรู้สึกเจอใครบางคนที่ตรงสเปคแต่ยังไม่ได้เริ่มความสัมพันธ์อะไรเลยก็เป็นไปได้ด้วยนะคะ ไพ่บอกแบบนี้สำหรับราศีกัน ไม่แย่นะสำหรับคนที่ไม่มีรักก็คือไม่มีเลยไม่เอาเลย ส่วนคนที่มีคนคุยก็ถือว่ามีความสุขมากนะคะสำหรับราศีกัน สำหรับราศีกันที่มีคู่แล้วนะคะ มาดูกันว่าความรักของราศีกันนะคะ เป็นอย่างไรบ้างในเดือนมิถุนายน พ.ศ. 2568 มาดูในส่วนของความสัมพันธ์กันก่อนเลย ความสัมพันธ์ระหว่างราศีกันกับคู่ของคุณนะ ไพ่บอกแบบนี้ว่า ผูกพันเหนียวแน่นมั่นคงมาก 10 เหรียญมันคือยากที่ใครจะมาทำให้แยกออกจากกัน หรือยากที่ใครจะเข้ามาขวาง เพราะฉะนั้นเนี่ยความสัมพันธ์แบบนี้มันค่อนข้างลึกซึ้งและมั่นคงนะ อันนี้คือความสัมพันธ์ที่ดีมากเลยนะเดือนนี้ แต่ว่าราศีกันคะ จะมีคนหนึ่งอะที่รู้สึกเสียใจนั่งอยู่บนโต๊ะ นั่งอยู่บนเตียง นั่งอยู่บนเตียงแล้วก็ร้องไห้นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยอาจจะรู้สึกเสียใจ รู้สึกเหมือนคนรักจากไป รู้สึกเหมือนคนรักไม่ค่อยสนใจ หรือทำอะไรให้เสียใจบางสิ่งบางอย่าง และอีกคนก็งอนค่ะ อีกคนเสียใจ อีกคนงอนเก่งนะคะ เหมือนจะอยากเดินหนีไปทั้งๆที่ไม่ได้คิดจะเดินหนีไปจริงๆ ไม่รู้งอนอะไรกันในเดือนนี้ แต่จริงๆแล้วความสัมพันธ์ของคุณน่ะเหนียวแน่นมั่นคง เพราะฉะนั้นอาจจะเป็นซีนนะ <laughs> ซีนแบบก็คือซีนแบบอาจจะเป็นซีนหนึ่งในเรื่องนี้แบบที่มันจะเพิ่มความสัมพันธ์ให้คุณ เพราะว่าอีกคนนึงรู้สึกเสียใจจังเลย อีกคนแบบจะเดินหนีไปแล้วนะ อะไรเงี้ย แต่จริงๆแล้วยังรักกันอยู่จ้า อารมณ์ประมาณนี้มาแค่ซีนหนึ่งในเดือนนี้ เพราะฉะนั้นไม่ใช่เรื่องใหญ่นะคะ เพราะว่าอะไรรู้ไหม ไพ่บทสรุปอะยังเป็นอัศวิน แปลว่ายังมีฝ่ายที่ต้องการความรักแบบชัดเจน ทั้งคู่สู้เพื่อให้ความรักครั้งนี้มันไปต่อ มันจึงกลายเป็นนี่ Empress จักรพรรดินีที่แปลว่า มีความสุข รู้สึกดี รู้สึกว่ามันคือความรักที่บริสุทธิ์ใจ รู้สึกว่ามันคือความรักจริงๆ รู้สึกว่ามันใช่มากๆ แล้วก็มีความสุขในความสัมพันธ์นี้ทั้ง10เหรียญทั้งราชินีมันคือดีอยู่แล้วค่ะ เพราะฉะนั้นมันเป็นแค่ซีนเดียวในเดือนนี้นะ ที่จะเสียใจจะงอนอะไรอย่างเงี้ยเตรียมรับมือแล้วกันสำหรับราศีกันย์นะคะ งั้นมาดูกันต่อว่าแล้วในความรู้สึกล่ะ ความรู้สึกของคู่ของราศีกันย์เขาหรือเธอคนนั้นคิดอย่างไรเกี่ยวกับความรักนะคะ อาจจะกลายเป็นความรู้สึกของราศีกันย์เองก็เป็นไปได้ พลังงานสลับกันนะคะ ไพ่บอกแบบนี้ คู่ของราศีกันย์รู้สึกอึดอัด คิดมากเกี่ยวกับความรักคิดวนไปวนมาเป็นคนคิดมากเฉยๆเลย ทั้งๆที่ไม่ได้เป็นคนคิดมากมาก่อนหน้านี้ เดือนนี้คิดมากเป็นพิเศษ แล้วอยู่ๆก็ตัดสินใจเด็ดขาดขึ้นมาว่าเอาอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ดีกว่า เรื่องเนี้ย ไม่รู้เรื่องไหนนะ แล้วก็แอบรู้สึกว่าความรักครั้งนี้จะไปต่อไม่ได้ จะเป็นไปไม่ได้ ทั้งๆที่ตัวเองอ่ะก็คิดถึงราศีกันย์มาก เอ้า <laughs> เอ้า ขอพูดคำว่าเอ้าหน่อย มันแปลว่าอะไร ดูไพ่2ชุดนะ แปลว่าคิดถึงมาก แปลว่าอะไร แปลว่ารักอยากคบ แต่รู้สึกว่า เอ้ย หรือว่ามันจะเป็นไปไม่ได้ ตัดสินใจดีกว่า เราทำอย่างนี้ดีกว่า เราห่างกันไหม แต่อาจจะไม่ถึงขั้นนี้ แต่มันมีอะไรแบบเนี้ย อึดอัดคิดมาก คิดไปเองนู่นนี่ แต่คิดถึงเขามาก อารมณ์ประมาณนี้นะคะ นี่หรือเปล่าที่จะทำให้ทะเลาะกัน เล็กๆน้อยๆนะ แต่สุดท้ายก็ไปด้วยดีแหละ ตามไพ่นะคะ ไม่มีมือที่3ถือว่าใช้ได้ค่ะราศีกันย์ งั้นมาดูกันต่อค่ะว่า แล้วราศีกันย์เองคิดอย่างไร รู้สึกอย่างไรเกี่ยวกับความรัก ราศีกันย์หนักกว่า อีกฝั่งนึงแค่รู้สึกว่าเฮ้ยหรือความรักจะเป็นไปไม่ได้ หรือจะยังไงดี เอ๊ะ หรือว่าเราจะต้องเบรกไว้ก่อนไหม อะไรอย่างงี้ หรือว่าเราจะต้อง <laughs> แต่ราศีกันย์ค่ะนี่บอกเลิกในความสัมพันธ์ หนักค่ะราศีกันย์หนักกว่า อย่านะคะ อย่าแสดงออกแบบนั้นนะ ชาวสองคู่ของราศีกันย์ แสดงออกแบบนั้นราศีกันย์บอกเลย เอองั้นเลิกกันไหมล่ะ จบ <laughs> นะคะ เพราะฉะนั้นให้ระวังนะ ราศีกันย์อาจจะบอกเลิก หรือราศีกันย์อาจจะถูกบอกเลิก ไม่รู้คู่ไหนเป็นยังไง เพราะรู้สึกว่า เอ้ย ไม่รู้จะเอายังไงแน่ รู้สึกว่า เฮ้ย เอาแล้วยังไงอะ แล้วยังไงแน่ แต่แม้จะบอกเลิกกันไปแล้ว หรืออะไรก็ตาม แต่ราศีกันย์เองลึกๆก็ต้องการความรักครั้งนี้ ราศีกันย์จึงชัดเจนขึ้นมาหลังจากบอกเลิก หรือก่อนบอกเลิกก็ไม่แน่ใจนะ แต่ราศีกันย์ก็ชัดเจนว่าความรักครั้งนี้ฉันยังอยากมีความรักครั้งนี้อยู่ แล้วเธอเราจะเอายังไงแน่ ประมาณนี้นะคะ แต่ว่าการที่มีสถานการณ์แบบนี้เกิดขึ้นทำให้ราศีกันย์รู้สึกจำ แล้วก็เก็บเรื่องความรู้สึกเนี้ยเอาไว้ แล้วทำยังไงราศีกันย์สนใจเรื่องงานไปเลยค่ะ ในระหว่างที่วุ่นวายเกี่ยวกับเรื่องของความรักราศีกันย์ทำงานค่ะจบไป เอาเรื่องงานมาเป็นเรื่องใหญ่ แล้วเรื่องความรักให้เป็นเรื่องรอง ราศีกันย์แก้ปัญหาด้วยวิธีนี้นะ โอเค งั้นมาดูกันต่อค่ะว่า แล้ว ไพ่จะแนะนำว่าราศีกันย์เนี่ยควรทำอย่างไรบ้างเกี่ยวกับความรักในเดือนมิถุนายนนะคะสำหรับคนที่มีคู่แล้วไพ่บอกแบบนี้ ทุกสิ่งทุกอย่างมันเกินควบคุมไพ่ใบนี้แปลว่าควบคุมไม่ได้มันขึ้นอยู่กับเวรอยู่กับกรรมสิ่งที่เคยทำไว้ในอดีตมันจะมาส่งผลเกี่ยวกับความรักของคุณในช่วงนี้เพราะฉะนั้นสิ่งแก้นะถ้าไพ่เวรกรรมขึ้นในบทสรุปให้ไปทำบุญร่วมกันบ่อยๆปัญหาและอุปสรรคเกี่ยวกับความรักมันจะเบาบางลงถ้าไพ่ใบนี้ขึ้นนะจิ๊บมักจะแนะนำแบบนี้ให้ทำบุญร่วมกันขออโหสิกรรมให้กับเจ้ากรรมนายเวรแล้วทุกอย่างจะดีขึ้นในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ขึ้นเป็นพักความสัมพันธ์เพราะฉะนั้นให้ระวังค่ะไพ่แนะนำว่าเรื่องพวกนี้มันอาจจะควบคุมได้ยากมันอาจจะมีช่วงที่ต้องพักความสัมพันธ์เพราะคำพูดที่ไม่ดีมันเกิดขึ้นไม่ว่าจะเป็นฝั่งไหนก็ตามที่เกิดคำพูดไม่ดีไม่ว่าจะเป็นราศีกันย์เองหรือคู่ของคุณก็ตามนะแต่ว่ามันเจอคำพูดที่ไม่ดีมันทำให้ ความสัมพันธ์มันหยุดชะงักลงถึงแม้ว่าจะรู้ว่านี่คือคนที่ใช่ที่สุดก็ตาม ประมาณนี้เพราะฉะนั้นก็คือคุณยังใช่ซึ่งกันและกันอยู่เลยนะคะงั้นก็ไปทำบุญแล้วกันสถานการณ์นี้มันอาจจะเกิดขึ้นกับบางคู่หรืออาจจะไม่เกิดขึ้นเลยกับบางคู่แต่ถ้ามีแนวโน้มว่าจะเกิดขึ้นให้ไปทำบุญร่วมกันเยอะๆแล้วก็ช่วยเหนียวแน่นมั่นคงหน่อยนะเพราะดูแล้วว่าปัญหาไม่ได้เกิดจากอะไรเลยแค่ไม่มั่นใจแล้วก็พูดกันออกมาแค่นั้นเองนะคะขอบคุณมากๆสำหรับการกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ขอบคุณค่ะ